อ่าสวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะ วันนี้มาทำงานชั่วโมงครับ นี่ นาลูกเจ๊กเรานะ นาป่าเจ๊กเราครับ นี่เสริมคันนะน้ำท่วมครับ ถ้าได้ดูคลิปเก่าๆนี่นะที่ลอกชลประทานตรงนี้นะ ติดกับนาลุงเจ๊กเรา น้ำเข้าฝั่งนี้ครับ เอา นี่เสริมแนวคันนี่ครับ นู่นเลยนะ ที่มาไถกันวันก่อนนี่นะ ที่เอารถไถมาลงไถกันครับ นู่นนะ ทำทางขึ้นครับ ธรรมดานะลุงเจกธรรมดานะครับ สุดยอดนะ เสริมเสริมแนวคัน วันนี้จะมาทีทำไมเสียงนิ่มยัง เสียงเรียบเลยนะวันนี้นะ เกือบเสร็จแล้วนะครับ วัน วันนี้ทั้งวันเลยนะ ไม่ได้มาถ่ายครับวันนี้ติดธุระเอง อยู่ร้านขายปลาร้านะวันนี้นะ นี่ เกลี่ยให้ด้วยครับ <coughs> อ้อขออภัยท่านผู้ชม โอ้ตรงนี้โลมนะเนี่ย จิกดูแล้วตรงนี้โลมนะ โอ้โห ไปได้ครับ ขนาดนี้ไปได้ จิ้มดูนะ เอ เออดูลาก ชมคลิปกันยาวๆนะวันนี้นะ คล่องตัวดีเหมือนกันนะ นี่ลาก ไปเรื่อยๆครับ ค่อนข้างน่วมเนาะระวังนะครับตรงนี้นะ นี่ เดี๋ยวไปดูครับวันนี้ปลาเด่นสูบปลานะ สูบสระที่นานะ เดี๋ยวไปดูครับเดี๋ยววันนี้ไลฟ์สดให้ดูนะ เราสี่โมงห้าโมงครับ โอ้ เสียงอะไร สลักพุ่งกีโอ้โห หลวมแรงนะ สลักพุ่งกี ตัวไหน นี่ เออวันนี้เสียงดีครับเสียงเพราะนะวันนี้นะ งานเบาๆครับ เสียงแทบไม่โหลดเลยนะวันนี้นะ ไม่ได้มาดูเมื่อเช้านี่ป๋าเจ๊กจมสนั่นเลยนะ ป๋าเจ๊กก็จำเขียวมะนาววิ่งนะ อ่าเกือบเสร็จแล้วครับ นี่ นี่ กดให้แน่นเลยนะมุมนี้นะครับน้ำ น้ำทะลักเข้านะ วาบ อุ้ยจิ้งหรีดเต็มเลยอะ หล่อจัดนะ จัดกระจกนาซานะ ที่ยิบเลยอะ วาบ นี่ เอาโอเคครับรอติดตามชมคลิปต่อไปนะ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ สำหรับท่านที่ติดตามแล้ว จะได้รับชมคลิปใหม่ๆนะ อ่าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ